กุดจิกเป็น เป็นบ้านหนึ่งที่อยู่ในเขตอุตสาหกรรมใหม่ของสูงเนินของจังหวัดนครศรีมา วันนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ไม่ว่าจะเรื่องของรถไฟทางคู่ รถไฟความเร็วสูงกำลังจะมา เราอยู่ไม่ห่างจากวงแหวน ซึ่งบ้านกำลังจะเติบโต เราเองก็เห็นว่าเราต้องเตรียมพร้อมรับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเรื่องของระบบน้ำประปาที่จะต้อง เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า ประปากุจิกเนี่ยสร้างมาเมื่อสมัย สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งวันนี้ก็ ห้าสิบสอง ปีแล้ว เราขยับขยายกันมาเรื่อย แต่ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้าเกิดท่านไม่ทำนะครับ ก็ก็จะทำให้คนกุจิกในอนาคตต้องขาดน้ำแน่ เพราะฉะนั้นเราเองไม่นิ่งนอนใจระวางแผนวันนี้เพื่ออนาคตอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าให้กับลูกหลาน ซึ่งซึ่งตรงตรงความเจริญที่จะมาไม่ว่าจะเรื่องของบ้านก็ดี เรื่องของการจราจรการคมนาคมก็มีปัญหาแฝงมาไม่ว่าจะเรื่องของยาเสพติด เรื่องของน้ำเสีย เรื่องของขยะ เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งจะมีความเปลี่ยนแปลงเข้ามาแน่ เราเองก็มองอยู่หลายเรื่อง ทั้งเรื่องการเพิ่มกล้องวงจรปิดให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ วันนี้กล้องวงจรปิดเรื่องสำคัญมาก เพราะว่า จะช่วยช่วยช่วยพวกเราในการเฝ้าระวัง ช่วยพวกเราในการ แจ้งเหตุจับเหตุต่างๆ ก็ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ของของเราเองเนี่ยที่ควรจะต้องเตรียมพร้อม ไม่ว่าจะเรื่องของการคมนาคม เรื่องของถนนหนทาง เรื่องของน้ำประปา เรื่องของไฟฟ้าแสงสว่าง ก็จะมีอีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมคนให้พร้อม เรามีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโคราช เป็นสถานที่ศึกษาดูงานของเขตนครชัยบุรีเลยนะครับ ก็ทำให้พวกเราเองเนี่ยต้องมีการวางแผนต่างๆ เรามีโรงเรียนประถมอยู่สองโรงในเขตเทศบาล ซึ่งวันนี้เด็กลดลงนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่เป็นภาระของคนกุจิกแหละครับ ที่จะต้องรักษาโรงเรียนให้อยู่ได้ยังไง ที่จะทำให้โรงเรียนที่เป็นพื้นฐานพวกเราเนี่ยจะสร้างเด็กขึ้นมายังไงต่อยอดจากศูนย์เด็กนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญมาก หลายๆเรื่องนะครับที่เราวางไว้ไม่ว่าจะเรื่องของ กีฬา ผมเองอยากจะทำสวนสาธารณะให้เป็นสนามกีฬาครบวงจร เรามีสนามฟุตซอลที่ไม่แพ้ใคร เรามีโดมอาคารอเนกประสงค์ที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโคราชอยู่ที่นี่นะครับ ได้งบประมาณอุดหนุนพิเศษมา และตอนนี้ผมวางแผนในการที่จะขอรับงบอุดงบอุดหนุนในการที่จะสร้างสนามบาสเกตบอล แล้วก็จะมีเรื่องของการปรับต่างๆ แล้วก็ลู่วิ่งเราก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวความเจริญเข้ามาเราต้องปรับคนให้เราพร้อมนะครับ ตลาดของเราเนี่ยอยู่ในแนวของ สถานีรถไฟของรถไฟทางคู่ที่จะต้องโดนรื้อออกนะครับผมเองก็วางแผนว่าเราจะทำยังไงให้ตลาดเราเนี่ยสามารถที่จะทำการค้าได้ตลาดกุจิกเป็นตลาดเก่าแก่นะครับตั้งแต่สมัยไหนแล้วเรามีสถานีรถไฟที่ที่รัชกาลที่หกเคยเสด็จขึ้นที่นี่ก็กำลังจะโดนรื้อเพราะฉะนั้นเรื่องของอนุรักษ์สถานีรถไฟเป็นเรื่องสำคัญจะเป็นอนุสรณ์ที่ให้กับพวกเราคนกุจิกได้ได้อยู่คู่กับเราผมทำเรื่องขอขออนุรักษ์แล้วนะครับก็ได้ตอบกลับมาแล้วก็จะย้ายย้ายมาแล้วก็จะมีตู้รถไฟอีกสองตู้แล้วก็จะมีทำตรงนี้ให้เป็นศูนย์ผู้สูงอายุทำตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่ทำกิจกรรมต่างๆพร้อมกับจะขยับขยายตลาดเพื่อจะต้องรองรับความเปลี่ยนแปลงซึ่งรถไฟทางคู่เนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ยโดนเวียนคืนที่ไปจำนวนหนึ่งและกุจิกเองก็จะต้องกลายเป็นสองเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเองเราเองก็ต้องวางแผนให้รอบคอบในการที่จะพัฒนากุจิกต่อไปกุจิกของเรานะครับ โดยรวมๆแล้วเป็นเป็นบ้านที่ที่ดีเป็นบ้านที่ผู้คนน่ารักแจ่มใสแต่เราเองจะต้องพัฒนาเรื่องเรื่องเรื่องของ อาชีพนะครับหลายอย่างของกุจิกเนี่ยเป็นเป็นอาชีพที่ที่ดั้งเดิมเก่าแก่แต่ตอนนี้ขาดการต่อยอดซึ่งผมและทีมงานนะครับก็จะคิดว่าจะมาต่อยอดยังไงให้อาชีพต่างๆของกุจิกได้คงอยู่ต่อไปกุจิกเองเนี่ยเป็นเป็นบ้านหนึ่งที่คนชอบชอบมาเป็นบ้านหนึ่งที่คนชอบมาศึกษาดูงานก็ก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับในการที่จะช่วยกันสนับสนุนให้ผมและทีมงานพลังชุมชนคนทำงานได้กลับมาสารงานต่อตอนนี้เรามีโครงการหลายโครงการนะครับในการที่จะจะต่อยอดไม่ว่าจะเรื่องของ ระบบจราจรเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่างเรื่องของระบบเสียงไร้สาย ผมเองเนี่ยวกกลับไปเรื่องกล้องวงจรปิดผมวางแผนนะครับว่ากล้องวงจรปิดของเราเนี่ย ดูผ่านมือถือผ่านแอปพลิเคชันได้ทั่วโลกแล้วก็ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและใช้สายไฟเบอร์ออปติกซึ่งสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยในอนาคตผมจะทำให้จุดไหนที่มีกล้องมีกล้องวงจรปิดจุดนั้นก็สามารถเล่น Wi-Fi ฟรีได้เพราะเราจะใส่ไปในสายไฟเบอร์ออปติกและจุดไหนที่มีกล้องวงจรปิดมี Wi-Fi ฟรีแล้วก็จะมีระบบเสียงกระจายเสียงหอกระจายข่าวอยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราพัฒนานะครับวันนี้มันมีความจำเป็นนะครับที่จะทำงานสานต่อผมเองและทีมงานเนี่ยก็ของงบประมาณมาอยู่หลายเรื่องอยู่หลายครั้งหลายคราวท่านคงเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นเชื่อมั่นว่าผมมีความสามารถเชื่อมั่นว่าผมและทีมงานทำได้ก็อยากให้ท่านเลือกผมและทีมงานกลับเข้ามานะครับพวกเราไม่มีเรื่องเสื่อมเสียพวกเราไม่มีเรื่องทุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับท่านรับบัตรสองใบครับบัตรใบแรกสีม่วงท่านเลือกนายกเบอร์หนึ่งนะครับบัตรใบที่สองสีชมพูท่านเลือกสทคนทำงานครับเบอร์เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองยกทีมท่านอาจจะไม่ได้ชอบทุกคนอาจจะไม่รักทุกคนแต่ท่านเชื่อนะครับทุกคนพร้อมทำงานให้กับท่านขอบคุณครับ